ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสผู้ชมครับกระแสวันนี้นะครับก็แน่นอนครับเรายังเกาะติดเรื่องราวของการเมืองครับวันนี้ไม่คุยไม่ได้นะครับกับสองท่านนี้นะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับอีกหนึ่งท่านนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับพี่เนมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ล่าสุดก็ถือว่าเป็นว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะอันดับแรกเลย ไม่ไม่น่าจะพลิกโผในการที่ท่านเข้ามาร่วมรัฐบาลถูกไหมฮะในมุมของเสรีรวมไทย
ไม่หรอกครับเพราะว่าในช่วงหาเสียงนะครับ
ครับ
เราก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเสรีรวมไทย
ครับ
ก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เลือกพรรคเสรีรวมไทยให้มากๆทั้งคนทั้งพรรค
อืม
ผมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารงานตามนโยบายที่เสนอพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับผม
แต่เมื่อการเลือกตั้ง จบมาผลเป็นอย่างนี้นะเราก็ต้องยอมรับ ฉันทามติของพี่น้องประชาชนและสิ่งที่เราพูดไปด้วย
ครับ
นะครับว่าถ้าได้เสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อพรรคก้าวไกลก็ได้เสียงมากที่สุดนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็เมื่อวานก็อย่างที่ท่านชลน่านพูดก็เพียงแต่ไปคุยร่วมกันเท่านั้นเองไม่ใช่ ยังไม่เคยเจอเจออะไรกันเลยแล้วมาถึงนัดแถลงข่าวอะไรไม่ใช่เมื่อวานไปคุยร่วมกันแล้วก่อนว่า
อืม ไปคุยกันก่อน
ว่าจะร่วมกันได้ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะ เป็นพื้นๆวันนี้ก็มีการแถลงนะครับว่าจะร่วมกันเพื่อยืนหยัดส่วนว่าจำนวนเสียง น่าจะพอหรือไม่พอนะตอนนี้มันได้สามร้อยสิบสามเสียงแล้ว
สามร้อยสิบสามครับ
ใช่ไหม ก็ยังเราก็จะได้ช่วยกันนะฮะไม่ใช่ปล่อยให้พรรคก้าวไกลเขาไปดำเนินการเพียงพรรคเดียว
อืม
ช่วยกันก็คือหมายถึงคุยกับสส ด้วยกันเองที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสเก่าสสใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะหรือแม้กระทั่งสวนะครับเพื่อมาร่วมให้ให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นผลสำฤทธิ์นะฮะถ้าเผื่อปล่อยให้พรรคก้าวไกลทำไปพรรคเดียวมันอาจจะไม่สำเร็จผล
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องช่วยกันนะครับเพื่อให้ เสียงที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามามากที่สุดนะให้ ทำกิจกรรมทางการเมือง
ให้เขาได้มีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล
ใช่ทำงานทางการเมืองได้นะครับ
อ่า ครับผมครับล่าสุด ท่านศรีสุวรรณ ไปร้องจะไปร้องเรื่องของทางฝั่งคุณธนาธรคุณปิยบุตรว่าหรือคุณช่อเข้าไปก้าวก่ายเรื่องราวของการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าของทางฝั่งก้าวไกลท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
มองตัวคุณศรีวรรณเนี่ยนะก็ ก็ร้องไปเรื่อยฮะ แล้วก็มีผลประโยชน์ตอบแทนเป็นคำพูดของเขาเองนะ
ฮะ อุ๊ย ผลประโยชน์อะไรอ๋อพี่
เขาไปร้องเรื่องเรื่องเรื่องนี้ได้เรื่องละห้าพันเรื่องละหมื่นสองหมื่นนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เข้าบัญชีไอ้ไอ้ ไม่ใช่มูลนิธิอะไรนะ
องค์กรองค์กรพิทักษ์
องค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญอะไรหรอก
ครับ
นี่ผมไปให้กรมการปกครองตรวจสอบหมดแล้วนะเป็นอย่างนี้จริงไปสถานที่ก็ปิดไม่มีใครอยู่ไม่มีใครทำงาน
ครับ อ่า
เรียก การเงินเห็นยิกของขององค์กรมานะให้การหรือแม้กระทั่งให้การต่อศาลที่ผมฟ้อง
ครับ
คดีอาญาด้วยนะฮะ
อืมอืม
เขาก็บอกไม่มีหนูไม่รู้เรื่องเลยเงินก็ได้มาคุณศรีสุวรรณก็ไปหมดอะไรต่างๆนะ
อืมอืม
นะแล้วก็กรมการปกครองเขาก็ให้ทางนี้ชี้แจงทางนี้ก็พยายามดึงไปดึงมานะครับ
ครับ
และกรมการปกครองเนี่ย ตอบรับกับผมว่าจะให้เสร็จประมาณ วันที่สิบ สิบมีนา
ครับ
นะครับแล้วพอยุบสภาปุ๊บก็ยังเอื่อยอยู่
อืม
เดี๋ยวผมจะตามเรื่องอธิบดีกรมการปกครองอย่างนี้ว่าจะยุบไม่ยุบ
ครับ
ใช่ไหมถ้าไม่ยุบมีเรื่อง
อุ๊ย
ส่วนคดีอาญาเนี่ยก็ศาลประทับรับฟ้องมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นที่เขาไปร้องนู่นร้องนี่อะไรต่างๆ
ครับ นี่จะไปร้องไปร้องอีกแล้วนี่คือเขา ร้องควรควรจะไปร้องไหมฮะจริง
ก็ ก็เราไปห้ามเขาไม่ได้แต่ผู้ที่ถูกร้องหัดใช้กฎหมายบ้างไปสังเกตสนธิยาสวัสดีในตอนนี้ไม่ยุ่งกับเสรีเลยเพราะถูกเสรีฟ้องถูกจำคุกรอระยาผมไม่เคยฟ้องแพ่งเอาเงินใครนะผมฟ้องมั่งเอาเงินด้วยศาลพิพากษาให้ผมสองล้านนะครับแบะแบะแบะโว้ตอนนี้ไม่รู้จะไม่กล้ามายุ่งกับผมอีกเลย
ๆอืม เออ คุณสนธิยาเนี่ยเหรอ
ฮะจะไม่กล้ายุ่งกับผมเลยมันศรีสุวรรณน่ะโดนผมก็ไม่กล้ายุ่งกับผมเห็นไหม
อ่า
คนอื่นใช้กฎหมายบ้างนะครับ
อืมอืม
เราไม่ต้องไปตบปากเขาไม่ต้องไปนู่นไปนี่อะไรหรอก
ท่านแสดงว่าท่านตามข่าวเขาอยู่ตลอดนะเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันนะฮะท่าน
นะครับ ไม่ได้ตามข่าวมันออกมาเผยแพร่ไปหมดนะ
ออกอยู่แล้วท่านก็ต้องผ่านผ่านตาไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
เอฟ ซี เขานะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่อยู่ในสายตาเลยคนนี้นะ
ครับ
นะครับนะเออมันควรจะจบชีวิตไปได้ก็จบไปแล้วนะ
จบชีวิตได้
เออจบชีวิตไปคือพ้นจากไอ้วงจรต่างๆนี้ไปนะไม่งั้นจะทำให้
อ่าอ่า
สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ให้กับคนนู้นคนนี้ต่างๆนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางคุณศรีสุวรรณไปร้องทางคุณช่อคุณ
ไม่หยุดหย่อน
ปิยบุตรหรือว่าคุณธนาธรทั้งสามท่านควรจะต้องไปแจ้งความกลับด้วยเหมือนกัน
ฟ้องศาลเร็วกว่า
ฟ้องศาลเร็วกว่า
ครับไปแจ้งความบางทีตำรวจก็ ช้านะครับหรือบางทีก็ไม่กล้าแล้วแต่นะ
อ่า
นะครับนะเพราะว่าบางทีก็อาจจะคิดว่าคุณศรีสุวรรณมีพรรคไหนสนับสนุนอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็ไม่กล้าไปฟ้องศาลเลยดีกว่า
ครับในกรณีที่วันนี้เนี่ยทางฝั่งของก้าวไกลเนี่ยเขาก็ไว้วางใจท่านนะฮะแล้วดึงท่านเองเนี่ยมาเป็นพรรคร่วมนะครับในมุมท่านเองเนี่ยถ้าวันนี้สมมุตินะตีต่าง ถ้าท่านเลือกได้นะสมมุตินะ ท่านอยากไปดูแลตรงส่วนไหน
คือเรียนตรงๆว่า งวดเนี่ยกระแสมันแรง
อืม
ผมหวังจะได้สักสิบที่นั่งนะ
ครับ
สิบที่นั่งมาช่วยพรรคฝ่ายประชาธิปไตยก็ได้เพียงถึงหนึ่ง
อืม
แต่หนึ่งยังไงก็ช่วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเราจะไปเรียกร้องเอานู่นเอานี่อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมาะสมหรอกนะครับมันอยู่ที่ผู้มีอำนาจเขาคือผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะจะดำเนินการนะยังไง
ว่าเห็นคุณอย่างไร
แก่ทุกคนนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ก็ในอดีตเนี่ย นะในอดีตเนี่ยนะนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งต่างๆเนี่ยใครเอาเสียงข้างมากมาได้ จำนวนสสมีกี่คน
ฮะ
นะก็เอารัฐมนตรีไปสคนนี้สสเป็นกี่สมัยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีไป ถ้าผมเรียนตรงๆว่าจากที่ผมมีประสบการณ์สสเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยนะเอ้
ครับ
ทำไม
สมัยเดียวเนี่ยนะ
อ่าสมัย
พวกนี้ก็เป็นนักเลือกตั้งฮะ ให้เลือกตั้งทีไรก็ชนะทุกทีอะแต่จะมาเป็นรัฐมนตรีมาบริหารประเทศชาติมันไม่ได้
อืม ครับ
เนี่ยจุดอ่อนของประเทศเรามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างคุณประยุทธ์ตั้งรัฐบาลคราวที่แล้ว
อืม
เลือกตั้งแล้วก็ตั้งรัฐบาลนะ
ครับ
เอาพรรคนู้นพรรคนี้เข้ามาร่วมนะเขาก็ยึดกระทรวงใหญ่หมดเลยคุณประยุทธ์ก็ไม่กล้าเพราะถ้าเขาถอน
อืม
เป็นไงคุณประยุทธ์ก็เป็นนายกไม่ได้งั้นคุณประยุทธ์ก็เห็นแก่ตัวขอให้กูอยู่ได้เถอะนะเอ้าไม่ต้องอุ้ย
อืม อืม อุ้ย ฮะอุ้ยไม่ต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วอุ้ย
นะ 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 นะคุณประยุทธ์ก็เห็นเห็นแก่ตัวนะเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้ประเทศชาติจะเป็นยังไงช่างมัน
ครับ ครับ
คนนี้จะเหมาะสมไม่เหมาะสมคนนี้จะทุจริตไม่ทุจริต
อืม
กูเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นเนี่ยบ้านเมืองถึงมีปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นก้าวไกลจะจัดรัฐบาลเนี่ยถ้าจะจัดแนวเนี่ยมันไม่ได้
อืม
นะจะต้องจัดแนวใหม่นะครับ
ครับ
นะจะต้องดูใครแต่ที่พรรคร่วมพรรคตัวเองด้วยนะใครมีมีความรู้มีประสบการณ์อะไรต่างๆในด้านไหนก็ต้องใช้คนให้เหมาะประมาณ
อ่า แจกแจกแจงตรงนั้นไป
ใช่ไหม Put the right man on the right job เนี่ยเราเรียนกันมาแล้วแต่ทุกคนไม่ปฏิบัติใช่ไหมฮะงั้นก็ดูดิคุณหมอ
ครับ อืม ครับ
ชลน่านมีความรู้ความสามารถทางไหนว่าไป
อืม
ผมทางไหนก็ว่าไปคนนู้นกันแม้กระทั่ง
ของท่านนี่ทางไหนฮะของท่านทางไหน
เดี๋ยวแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลเองบุกเป็นบุคคลใหม่
ครับ
เยอะแยะเลยเด็กเด็กขึ้นมาคุณจะเอาตามโควต้าตั้งตั้งไปเหรอเอาคนไม่เป็นไปทำงานเหรอใช่ไหมฮะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
งั้นคุณก็ต้องควรดูทุกพรรคเนี่ยใครก็มีคนรู้ความรู้ความสามารถทางด้านไหนนะครับ
ครับ ครับแล้วของท่านเองล่ะฮะ
คือของผมนะ บอกตรงๆไม่เรียกร้อง
อืม
สองไม่เป็นก็ได้
ครับ
สามพร้อมที่จะให้คนในพรรคเป็นแทน
อื
นะครับ
ม
นะแต่ถ้าถามความรู้ความสามารถของผมนะอย่าไปบอกเลยผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหมไม่เหมาะ
ไม่เหมาะใช่ไหม
นะ
ของท่านต้องเหมาะ
ผมจะเหมาะก็เกี่ยวกับความมั่นคงเป็นหลัก
บูบู
ใช่
เสรีมีไว้ลุย
ใช่นะ
นี่
นะ
แหมติดหน้าหน้าหน้าปากซอยบ้านผมเลย
เลยทั่ว
เสรีมีไว้ลุย
ทั่วประเทศทั่วประเทศนะครับ
อ่า ฮะ
นะแล้วผมลุยจริงๆ
ครับ
เราไปดูประวัติผมตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีจนถึงพลพลตำรวจเอกแล้วก็เป็นสสที่
อืม
ผมก็ลุยหมดนะนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามก็คือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเป็นหลัก
อืม
นะถ้าจะไปใช้ผมผิดกับงานเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์เหมือนกันเพราะผมเป็นคนขยัน
ครับ
นะครับคิดทำงานให้พี่น้องประชาชนตลอดแต่ว่าถ้าจะได้ประโยชน์มากกว่าก็เกี่ยวกับความมั่นคงนะ
อ่า
นะไม่ว่าตำรวจทหารมหาดไทยยุติธรรม
ได้หมด
อะไรทำนองเนี้ยนะ
ครับมาทางนี้
นะแต่ แต่จะเป็นต่างประเทศพลังงานนี้ไม่เหมาะสมหรอก
ไม่เหมาะคมนาคมสาธารณสุขนี่ไม่เหมาะ
ครับ ไม่เหมาะแต่ก็เป็น
ไม่รู้เรื่องยา
แต่ก็เป็นได้นะ
เป็นได้นะ
ก็คนนึงยังเป็นได้คนนี้ยังเป็นได้แต่เพียงแค่เป็นได้นะครับ
เป็นก็เป็นได้
ฮะ
เออ
นะครับเพราะเราบริหารจัดการนี่แล้วเราเคยเป็นผู้บริหารมาแล้วต่างๆโดยเฉพาะผมเนี่ย เรื่อง ประหยัดเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่ารัฐบาลทุกๆรัฐบาลเลยนะที่บริหารงานมาแล้วต้องกู้ทุกปีเพราะไม่ประหยัด
ครับ
นะปล่อยให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะเสนองบขึ้นมาเลยโอ้จนงบเกินงบเกินภาษีที่เก็บได้แล้วก็เลยต้องไปกู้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 ฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนที่เป็นเป็นนายกต่อไปเนี่ยนะต้องกล้า
อืม ครับ
ต้องกล้าที่จะแก้ไอ้งบประมาณต่างๆที่เสนอมา
อืม
ก็ทุกกระทรวงวงกรมเสนอมานะอันนี้ไม่จำเป็นต้องตัดตัดตัดออกตัดเสร็จแล้วคุณไปทำมาใหม่แล้วถึงจะเข้าสภาแต่ถ้าคุณหลับหูหลับตาเซ็นเข้าสภาเลยปัญหามันก็เกิด
ครับ มันเคยมีอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ตลอดเวลา แล้วยกตัวอย่างเอาตรงๆตอนนี้ไม่มีศึกสงคราม
อืม ครับ ครับ
คุณจะซื้อซื้อรถถังมายี่สิบคัน อุ้ยอีกแล้ว
โอ้โห
เรือรบเรือดำน้ำทั้งหลาย เทคโนโลยีสูงนะสมัยนี้ไม่ต้องมีเครื่องก็เดินได้
เออไปซื้อทำไม
นะ ซื้อทำไมตัดผมใช้อำนาจนายกตัดตัดตัดออกเอาเงินพวกนั้นมาทำโครงการต่างๆให้พี่น้องประชาชนไม่ดีกว่าเลย
เออ อืม สร้างโรงพยาบาลอย่างนี้ได้ไหม
ทุกอย่างนะฮะที่อยู่ในนโยบายทุกพรรคมีหมด
เรือดำน้ำ
ตัด
ไม่เอา
นะบางทีขายทิ้งด้วยซ้ำไป
อืม ขายทิ้งด้วย
ใช่ไหมนะครับเราเราต้องยอมสูญเสียนะ
เขาจะรับซื้อเศษเหรอ
นะครับ
พี่หมอผ่าบอกเขาจะรับซื้อเศษใช่ไหม
เพราะฉะนั้นยังมีเรื่องอื่นๆเยอะที่ต้องตัดอย่าง เอาเลย สมัยมีก่อนมีปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีกองทัพสี่ภาค
ครับ
หลังจากนั้นอยากได้ยศตำแหน่งขึ้นมาครูก็ตั้งกองทัพน้อยขึ้นมาอีกสี่ภาคมีตั้งแต่ยศพลโทถึงพลทหารเนี่ย
อืม อืม
นะเปลืองกำลังพลเปลืองไอ้เอาเงินดงเงินงบบุคลากรบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆนะอยากให้
อืม
ทหารมียศตำแหน่งก็ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ทรงวุฒิไปจนโอ้เยอะแยะไปหมด
อืม
ผมถึงพูดเป็นในกองทัพเนี่ยนะเอาก้อนหินขว้างไปโดนกระบาลนายพลหมดมันเยอะแยะไปหมดนะ แล้วไปดูทำงานที่ไหนมันเปลืองเพราะฉะนั้นต้องกล้าตัดกล้าลดกำลังพลนู่นนี่ต่างๆแล้วไม่ใช่เฉพาะทหารนะต้องทำทุกหน่วย
อ่า ครับ อืม
เดี๋ยวทำเฉพาะทหารจะเห็นว่าเอ๊ะคุณไม่เป็นธรรมนี่รังแกทหารหรือเปล่าไม่ใช่นี่เป็นเรื่องของประเทศชาตินะครับ
อืม
ต้องต้องช่วยกันแก้ไขช่วยกันประหยัดนะครับใช้เงินให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ โอเคนะฮะถ้าเกิดในมุมของพวกปัญหาความมั่นคงที่ท่านเอากวาดให้เกลี้ยงเลยถูกไหมฮะ
นะ เต็มที่อยู่แล้วเพราะเราต้องการให้บ้านเมืองมัน มีระบบมีระเบียบนะครับเข้าสู่ภาวะปกติอะไรผิดก็ต้องแก้
แล้วแล้วอย่างเรื่องเรือดำน้ำที่ท่านบอกท่านจะขายทิ้งเลยท่านไม่กลัวกองทัพก็จะน้อยใจเหรอ
ไม่น้อยใจอะไรนะครับ
ฮะ
<laughs> มัน
เดี๋ยวเขาน้อยใจเขาจะเขาบอกว่าเขาไว้ปกป้องเพื่อเอาไว้แบบเพื่อแบบเหมือนกับคนจะได้รู้ว่าเรามีจะได้ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเนี่ยท่านมองไง
ถามมันตรงๆคุณได้คอมมิชชั่นหรือเปล่า
อุ้ย
วิ่งแล้ว
แล้วฮะ
ถามตรงๆเลย
วิ่งแล้ว
นะ
ครับ
ผมก็รู้แหมทำไมจะไม่รู้เราผมเป็นผบ.ตำรวจมาก่อน
ครับ
ดูดูก็มีอยู่แล้ว
อืม
ไม่งั้นจะขยันซื้อกันไปทำไมพอเปลี่ยนผบ.ไอ้คนใหม่ก็จะซื้อเปลี่ยนผบ.คนใหม่ก็จะซื้อจะได้มีเงินไปกินหลังเกษียณ
แล้วแล้วท่านจะเริ่มจากอะไรท่านจะเริ่มยังไงสมมุติว่าทำวันนี้คือทางฝั่งก้าวไกลถ้าเกิดเป็นพรรคร่วมแล้วเขามอบหมายท่านโอเคท่านไปดูเรื่องความมั่นคงท่านจะเริ่มยังไงจะจัดการยังไงปัญหานี้
นะ เรื่องไงให้ ความมั่นคงให้ดูแลกระทรวงไหนอะ ถ้าไปดูแลตำรวจมันก็ยุ่งตรงนี้ไม่ได้
อ่ะ สมมติเป็นกลาโหมใช่ไหม
อ่าเป็นกระโหมนะ
อ่าสมมติกลาโหม
อำนาจรัฐมนตรีก็เรียกมาดูนะครับสัญญาเป็นยังไงเป็นยังไงยกเลิกได้ไหมก็ยกไป
อ่า
นะครับก็ตอนนี้เรือดำน้ำก็
อืม
โครงการไม่สำเร็จใช่ไหมเครื่องไม่มีคุณประยุทธ์น่ะจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอานู่นนี่มาเนี่ยผมจะดำเนินคดีคุณประยุทธ์ด้วยซ้ำไป
อุ้ย
เอ้า
เหรอ
ทำไมล่ะ
ดำเนินคดีแล้วเหรอ
เออ
แล้ว
ก็ผิดนะคุณเป็นนายกคุณให้ซื้อได้ไงเรา
ฮะ
เรือดำน้ำไม่มีเครื่องเนี่ย
อืม
ขนาดเด็กทำทำผิดนิดเดียวยังผิดเลย
แล้วเครื่องแล้วเครื่องมันไปไหนอะเครื่องมันไปไหน
นะ เอา ไปเอาจากเยอรมันไงหวังว่าจะได้จากเยอรมันมา
อืมอืม
จีนนะนะแต่เยอรมันเขาไม่ยอม
เอาเอาเอาผิดเรื่องนั้นก่อนไหมที่ออกพระราชกำหนดไม่ชอบอ่ะ
นะฮะใช่
อืมตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญชี้เลยนะว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
อืม
อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้ยพี่
พระราชกำหนดเรื่องอุ้มหายอ่ะ
จะเอาย้อนตั้งแต่ถวายสัตย์ไม่ครบยังอยู่เลยเนี่ยเตรียมไว้
นี่ท่านเตรียมไว้หมดเลย
เออ
เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับมีจังหวะเมื่อไรก็เอาตอนที่ผ่านมาเขา
เอาแน่ใช่ไหมฮะ
เขาใหญ่แน่นอนมันชัดเจนไหมล่ะ
โอ
น้อง
้
นะ
นี่นี่
นะแล้ว
คือจะจะเช็คบินอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แน่นอนฮะครับ
แน่นอน
ไม่ไม่ปลองดองเลยฮะ
นะ
ปลองดองได้ไหมปลองดอง
มันไม่ได้แล้วล่ะนะมาถึงขั้นนี้พูดตรงๆนะ แหมคุณเข็นฆ่าใครก็มาหมดนะ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้องท่านนะเดี๋ยวเขาไม่กลัวเขาฟ้องเหรอฮะ
ขนาด พี่พี่ จะมาฟ้องอะไรผมขนาดพี่อภิปรายเนี่ยนะยังพูดเลยระวังนะมีคดีอยู่ปปชอ่ะ คุณหาทางจะเล่นงานผมเหรอ
เออเออ
ใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าเราผิดเขาก็เล่นเราเมื่อคุณผิดผมก็ต้องเล่นเขา
ฮะ อืม
ก็โอเคผิดถูกก็ว่ากันไปที่ ถ้าผมผิดอะไรก็ว่ามาไม่แคร์เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมแต่ผมดูแล้วมันพยายามจะยัดเยียดให้ผม
อืม ครับ
เราใช้หลักนิติธรรมอยู่แล้วเนาะ
นะ อะไรนะ
ใช้หลักนิติธรรมอยู่แล้ว
ใคร
ใช่
ใครใครจะยัดเยียดให้ฮะ
ก็ปปชนั่นแหละเครื่องมือปปชมาจากไหนอ่ะ
อ่า อะไรนะ เครื่องมือ
เออปปชมาจากเป็นเลขาประวิตรเขาเก่า
อ่าฮะ
เป็นลูกน้องผมเก่า
อ่า
แต่ผมไม่ได้ให้ความดีความชอบเขาก็ไปอยู่กับประวิตร
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ประวิตรส่งเขามาเป็นประธานปปช
อืมอืม
โอ้ชัดเจนนะ
อืมเช็คบิลแน่คือกลับครั้งนี้กลับมาเช็คบิลละ
นี่ผมส่งเรื่องดำเนินคดีพัชรวาทกับพวกที่ปล้นตำแหน่งผมไปปปชยังไม่รับเรื่องเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะ ดำเนินการต่อตอนนี้มีเสียงแล้ว
อ่า
ใช่ไหมแต่ก่อนไม่มีเสียงนี่
ตอนเมื่อก่อนไม่มีเสียงเพราะเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
วันนี้มีเสียงแล้วเพราะจะมาอยู่รัฐบาลแล้ว
มีแล้วนะครับครับ
อ้าวโอ้โหนี่คือประกาศประกาศจุดยืนชัดเจนมากนะฮะ เสรีมีไว้ลุย
แน่นอน
ลุยแน่นอน
ครับแล้วไม่เอาเรื่องเล็กๆต้องเรื่องใหญ่ๆ
อ้าว นี่ไง
นะ
โอ้โห เล็กๆไม่ใหญ่ๆ ป๋าเอง
โอเคครับ
นะครับ
ไม่รู้
ก็ไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวขอขอให้ตั้งรัฐบาลเสร็จกันนะฮะ
ฮะใช่สิ ไม่ ยังไม่เสร็จ
อย่า อย่าอย่าเพิ่งลุยตรงนี้
ยังไม่มีอำนาจ ตั้งเสร็จแล้วเขาไม่ตั้งเราเราก็ไม่มีอำนาจอยู่ดีใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวผมกลัวเพราะท่านพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรนั่นหรือเปล่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กลัวเขากลับมาเช็คบิลนั่นเหรอ
ใครจะเช็ค นะ
ต้องฝั่งท่านประยุทธ์ไง
อ๋อตอนนั้นนะบอกว่าเอ้ย นะใครใครหือหาก็เรียกไปปรับสังกติใช่ไหมฮะ
อืม
พี่บอกใครมาล้อมบ้านผมผมยิงแม่งหมดอะ
โอ้โห
นะ ผมก็มีอาวุธเหมือนกันนี่ถูกกฎหมายใช่ไหม
สิทธิป้องกันตัวเหรอฮะ
อะไรฮะ
สิทธิป้องกันตัว
ใช่นะครับ
เกินกว่าเหตุไป
ไม่มีปัญหา แล้วลองลองลองมาตะลึงล้อมบ้านผมดิผมนึกว่าโจรเจอผมยิงให้
อืมอืม
นะ
เนี่ยฮะคือ ประกาศจุดยืนชัดเจนมาก
แม่ผมเคยเคยใช้วุฒิมาก่อนน้อง
ครับ
นะใช้วุฒิมาเยอะ
ครับ
นะครับ
อ้าวโอเค
ตอนรสชรสชดิผมยังบอกนายกชาติชายอย่ายอมเลย
อืม
ท่านไปยอมเองนะ
ครับ
ตอนนั้นพี่เป็นผู้การกองปราบ
อืม
มีกำลังมีอาวุธ
ฮะ
ต่อต้านได้นะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่า ได้รับทราบเรื่องราวหลากหลายนะฮะรวมไปถึงผมก็เชื่อว่าหลายคนนะกำลังสงสัยแล้วก็มันมีข่าวลือออกมาเยอะว่าจริงๆแล้วเพื่อไทยจ้องแทงข้างหลังเพื่อไทยกำลังแอบไปจัดรัฐบาลกับอีกฟากหนึ่งเพื่อไทยเออเป็นพระที่แก่พรรษากว่าจริงๆแล้วคือสามารถฉันรังนกตอนกลางคืนแล้วบอกนี่คือโอสถได้ต่างๆนานามีเยอะแยะมากมายที่พูดถึงวันนี้คือเราได้ฟังจากทางหัวหน้าพรรคก็ชัดเจนนะท่านบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามกลไกต่างๆนานานะครับที่เขามีการกติกาของมันที่มีการจัดตั้งเอาไว้อยู่แล้ว นะครับหนึ่งสองสามสี่มันอยู่ตรงไหนไอการที่จะไปขัดทางฝั่งของก้าวไกลหรือคุณพิธาไม่มีแน่นอนมีแต่จะสนับสนุนตัวท่านเองทางฝั่งเพื่อไทยเองทางท่านเสรีเองก็ได้มีการประสานกับท่านสวบางท่านให้ด้วยซ้ำไป นะฮะเพื่อที่จะได้มีการโหวตคุณพิธาให้เป็นนายกคนที่สามสิบ หลังจากนั้นเข้ามา ลุย
ใช่ เรียบร้อยเมื่อไหร่ลุย
และเช็คบิน
ฮะถูกต้อง
ศรีสุวรรณล่ะครับ
แน่นอน ของ
<laughs>
ของตายนะ
ของตายไหม
อ่าอ่า
เออศรีสุวรรณนี่ต้องคุยกันหน่อย
ผมจะต้องเช็คอธิบดีปกครองด้วย
ทำไมฮะ
ยังไม่ยุบสมาคมให้ผม หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ในชาวเลขก็ยอมรับหมด นะครับจะรีบดำเนินการให้เสร็จ
ครับ
ป่านนี้ยังไม่ยอมดำเนินการเห็นยุบสภาแล้วไม่มีอำนาจนะนี่
ไม่สงสารเขาเพิ่งถูกต่อยนะฮะเขาเพิ่งถูกตบปากแตกเลยนะ
นะ น้อยไป
อุ๊ย ทำไมล่ะฮะ
เจอผมมันยิ่งกว่านี้อีก
โอ้
นะ
น่าสงสาร
<laughs> คนอย่างนี้มันต้องเจออย่างผม
ทำไมท่านท่านท่านรู้สึกว่าเขาไม่ไม่ทำไม่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ไหม โอ้ยทำให้พี่น้องประชาชนคนนู้นคนนี้พรรคนู้นพรรคนี้เขาเดือดร้อนไปหมดก่อนที่จะไปร้องใครมันต้องรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจน
อืม
ไม่ใช่ประชาเป็นประชาชนแล้วกูก็จะถือสิทธิประชาชนก็ร้องไปแล้วไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรอะไรต่างๆเลยนะ
ครับ อ่า
นะครับมันไม่ได้หรอก
นะครับ ครับผม
เดี๋ยวเราต้องไปปรับแก้กฎหมายด้วยเขาเขามีช่องให้รอดเขาบอกร้องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ฮะ
อืม
เพื่อเลี่ยง เพื่อเลี่ยงผลของกฎหมาย
ฮะ
อย่างของเราเนี่ยเขาบอกว่าคุณร้องผมเนี่ยถ้าคุณไปฟ้องผมนะผมใช้กฎหมายพรรคการเมืองเล่นงานคุณได้นะ มีโทษนะแต่เขาบอกเขาไม่ได้ร้อง
อืม เขาแค่ไปขอให้ตรวจสอบ
เขาไม่ได้ฟ้อง เขาให้ไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
ท่านต้องจับมุมนี้มาเล่นหน่อยก็แล้ว
ไม่เป็นไรก็ฮะก็หมายความว่า
คือเหมือนยืมมือ
เราก็ดูไอ้ที่เขาให้ตรวจสอบจริงอะมันเท็จไหมมันหมิ่นประมาทไหม
ยืมมือ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือคำร้องแหละ
ครับ
เป็นคำร้องนั่นแหละแต่ว่า
แต่ใช้คำอ้างว่าไปให้ให้ตรวจสอบหน่อย
อ้างว่า ถูกครับ
ผมไม่ได้ตรวจผมไม่ได้นะผมแค่ไปขอให้ตรวจสอบ
ใช่
อ่าเขาใช้ตรงนี้เป็นช่องว่างนี้
เป็นการเลี่ยง เป็นการเลี่ยง
ครับ
เลี่ยงเพื่อ ไม่รับผลทางกฎหมายเพราะว่ากฎหมายเขียนชัดนะคุณร้องเท็จใส่ความเขาเนี่ย
ครับ
ตัดสิทธิทางการเมืองเลยนะ
อืมครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนไทยครับครับ
ครับก็ขอเรียนพี่น้องนะครับมาถึงวันนี้เราก็มีการแถลงนะครับว่ามีพรรคใดที่จะร่วมรัฐบาลที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันนะครับ พรรคมติของพรรคเสรีรวมไทยนะก็สนับสนุนนะเพื่อให้คุณพิธานะเพื่อให้การลองประชาธิปไตยเนี่ยมันเดินได้นะครับแล้วเราก็จะ ช่วย ทุกอย่างนะฮะเพื่อให้ รัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยนะสามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับผม และสุดท้ายอยากมีอะไรฝากถึงท่านประยุทธ์ไหมฮะ
คุณประยุทธ์ก็รอรอดูให้ผมเข้าไปดูก่อนนะว่าผมมีตำแหน่งหน้าที่อะไรไหม คุณเคยฝากผมใช่ไหมฮะว่ามีอะไรที่ปปชนะ นะครับเดี๋ยวก็มีเหมือนกันนะครับไม่เป็นไร
เช็คบินนะฮะ
เช็คบินเช็คบิน
อันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะ
นะไม่ไม่หรอก
ผมแค่ถามท่าน
ใช่ผมพูดหมดนะนะครับ นะผมพูดหมดนะ
ครับ โอเค
เออ
ขอบคุณครับพี่หมอครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับท่านครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ